เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณสมพงษ์เล่าให้ฟัง คุณสมพงษ์เล่าว่าไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งแถวชานเมืองกรุงเทพทีแรกก็ไม่ได้สนใจเรื่องที่ว่ามีคนวิกลจริตหรือว่าคนบ้าเนี่ยนะมักจะพบกันทั่วไปตามวัดต่างๆ แต่พอได้รับฟังประวัติความเป็นมาจากหลวงพี่ที่อยู่วัดแล้วก็คิดว่าเออเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังกัน ผู้หญิงวิกลจริตคนนี้ชื่อว่านางตุ้ยเป็นแม่ม่ายอายุประมาณหกสิบเศษๆมีลูกสามคนคนโตกับคนรองนี้เป็นผู้ชายชื่อต้นกับชื่อเต้ย ส่วนผู้หญิงเป็นคนสุดท้องชื่อต่าย อุปนิสัยของนางตุ้ยซึ่งเป็นแม่เนี่ยเป็นคนปากร้ายหยาบคายอย่างมากคำพูดคำจาของแกแต่ละคำไม่ว่าจะพูดเล่นพูดจริงในทุกสถานการณ์สถานที่แต่ละประโยคก็จะมีอวัยวะเพศหรือว่าการร่วมสังวาสมาเป็นส่วนประกอบอยู่เสมอ ส่วนนายต้นกับนางสาวต่ายลูกคนโตและคนเล็กก็มีนิสัยคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าไม่ถึงกับใช้คำหยาบคายจนฟังน่าเกลียดเท่ากับแม่เพราะว่ายังอยู่ในวัยหนุ่มสาวก็เลยออกจะหน้าบางกว่าแม่อยู่เท่านั้นเอง แล้วคงจะเป็นเพราะการคล้ายคลึงกันทางด้านนิสัยและใจคอก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นที่รักสนิทสนมกับผู้เป็นแม่มากกว่านายเต้ย นายเต้ยนี่เป็นลูกชายคนกลางมีนิสัยอบอ้อมอารีพูดจาอ่อนหวานเหมือนกับผู้หญิงจนทุกคนในครอบครัวเนี่ยมองเห็นเป็นตัวประหลาดโดยเฉพาะนางตุ้ยผู้เป็นแม่อ่าถึงกับชิงชังอย่างกับเป็นลูกเลี้ยง นางตุ้ยก็มักจะอ้างกับชาวบ้านว่านางรู้สึกอับอายที่สุดที่ลูกชายคนรองมีนิสัยกระเดียดไปทางผู้หญิงทั้งที่จริงแล้วหากจะสืบสาวราวเรื่องกลับไปก็จะพบว่าตัวนางตุ้ยเองนี่แหละที่เป็นต้นเหตุให้ลูกชายต้องกลายมาเป็นอย่างนี้ ถอยหลังไปเมื่อเกือบยี่สิบปีก่อน ตอนนั้นนางตุ้ยยังมีลูกชายสองคนลูกสาวยังไม่มีแต่ว่าในใจนี่ก็อยากจะมีลูกสาวเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็พยายามอบรมเลี้ยงดูเด็กชายเต้ยเนี่ยเหมือนกับเด็กผู้หญิง พอเต้ยอายุได้หกขวบทีนี้นางตุ้ยก็ได้ลูกอีกคนคราวนี้ก็เป็นลูกสาวได้ลูกสาวสมใจแล้วก็คือเด็กหญิงต่ายเนี่ยก็เป็นเหตุให้ลูกสาวกำมะโลที่ตัวเองพยายามจะปั้นให้เป็นผู้หญิงเนี่ยต้องตกกระป๋องไปก็กลับกลายเป็นตัวน่ารังเกียจไป แต่ยังโชคดีอยู่หน่อยหนึ่งตรงที่เวลาพ่อของเต้ยอยู่ก็คอยปกป้องดูแลเขาไว้จากการดุด่าทุบตีเพื่อระบายอารมณ์ซึ่งนางตุ้ยเนี่ยเหมือนกับประสาทตีลูกหรือตีเจ้าเต้ยเนี่ยไม่เว้นแต่ละวัน แต่ว่าคนเรามันล้วนแต่มีกรรมติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนมีทั้งกรรมดีกรรมชั่วกรรมหนักกรรมเบาแตกต่างกันไปของแต่ละบุคคล นายเต้ยก็เหมือนกันเพราะว่าเมื่อตอนที่เต้ยอายุได้สิบขวบผู้เป็นพ่อก็พลันมาจากโลกไปโดนรถชนถึงแก่ชีวิตโดยทิ้งให้เต้ยต้องเผชิญอยู่กับการเบียดเสียดรังเกียจจากแม่พี่ชายและก็น้องสาวนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเต้ยก็ตกอยู่ในสภาพแบบนั้น แล้วก็ใช่ว่าจะหมดสิ้นอยู่แค่นั้นยังถูกกรรมกระหน่ำซ้ำเติมเข้ามาไม่ขาดสาย ก็เพราะว่าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าวันหนึ่งเต้ยก็ได้รับคำสั่งจากแม่ให้เขาลาออกจากโรงเรียน โดยแม่อ้างกับเขาว่าเขาว่าเป็นกระเทยถึงแม้ว่าจะเรียนจบออกมาก็ไม่มีที่ไหนเขารับเข้าทำงานสู้เปิดโอกาสให้พี่ชายกับน้องสาวที่มีจิตใจปกติเรียนดีกว่า จบแล้วยังพอมีหวังทำงาน ซึ่งเต้ยก็จำเป็นก้มหน้ารับกรรมด้วยความเสียใจและเสียดาย เต้ยก็เลยต้องกลายมาเป็นผู้รับภาระงานในบ้านทั้งหมด นับตั้งแต่ในครัวไปจนถึงการซักรีดเสื้อผ้าให้กับทุกคนในขณะที่นางตุ้ยผู้เป็นแม่นี่แสนจะบรมสุขแต่ละวันก็เฝ้าหมกมุ่นอยู่กับวงไพ่ แต่ถึงกระนั้นเต้ยก็ยังถูกผู้คนรุมโขกสับอย่างไม่ปราณีอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อปรนนิบัติไม่ถูกใจพวกพระเดชพระคุณ ต่อมาหลังจากที่นางตุ้ยมัวเมาการพนันจนงงหัวไม่ขึ้นเสียไพ่ทุกวันจนหมดเนื้อหมดตัว แต่ถ้าเงินไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวก็ถูกนายต้นกับนางสาวตายเนี่ยรุมบีบบังคับให้นายเต้ยต้องออกไปเป็นกรรมกรก่อสร้าง ซึ่งเต้ยก็จำต้องยอมทำอีกเพราะเกรงกลัวผู้เป็นแม่ก็อดทนด้วยความเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส แต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาจากหยาดเหงื่อก็ถูกริบเอาไปจนหมด อย่าว่าแต่จะเฉียดไปซื้อเสื้อผ้าใหม่สักตัวขนาดขนมสักถุงก็แทบจะไม่เหลือ ในขณะที่นายเต้ยได้รับความกดดันทั้งร่างกายและจิตใจอยู่นั้น ถ้าหากมีใครจะหันไปมองนางตุ้ยกับลูกทั้งสองคนเนี่ยก็แทบจะไม่อยากจะเชื่อว่าในโลกกลมๆใบนี้ยังมีคนที่มีจิตใจอำมหิตทำร้ายแม้กระทั่งคนที่เป็นสายเลือดเดียวกันหลงเหลืออยู่เพราะว่านางตุ้ยก็ยังวนเวียนเข้าบ่อนไพ่อย่างสนุกสนาน ส่วนนายต้นลูกชายคนโตซึ่งตอนนั้นเรียนอยู่ช่างกลปีสองก็ประพฤติตัวเหลวแหลกทั้งติดยาติดผู้หญิงเที่ยวกลางคืนอย่างบ้าระห่ำหันมาทางนางสาวตายก็พอๆกันกำลังบ้าผู้ชายจนงงหัวไม่ขึ้น บางวันเลิกเรียนแทนที่จะกลับบ้านก็หนีไปนอนค้างอ้างแรมกับผู้ชายโดยที่ไม่นึกละอายทั้งที่ตัวเองยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้น แต่เมื่อทุกคนต่างใช้จ่ายกันขนาดนี้แน่นอนเหลือเกินว่านายเต้ยก็ยิ่งถูกกดดันให้ทำงานอย่างหนักเพราะว่าค่าแรงของกรรมกรก่อสร้างไหนเลยจะปรนเปรอแม่ที่หลงการพนันพี่ชายน้องสาวที่หลงละเริงในที่สุดเมื่อถูกกดดันอย่างหนักนายเต้ยก็เกิดอาการเครียดจนเสียสติเขาก็พยายามทำร้ายร่างกายทุกคนในบ้านจนนางตุ้ยและพี่น้องก็พากันหวาดกลัวก็รีบแจ้งตำรวจให้มาจับตัวไป ทางฝ่ายตำรวจเมื่อจับตัวนายเต้ยไปแล้วก็พบว่าเขาอยู่ในสภาพที่สติฟั่นเฟือนก็จัดการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลประสาทให้ทำการรักษา และเป็นเหตุให้ไม่มีใครได้รับข่าวคราวของนายเต้ยอีกเลยตั้งแต่บัดนั้น ทีนี้วนกลับมาที่นางตุ้ยหลังจากเรียกตำรวจมาจับลูกชายคุณรองไปแล้วเสียงนินทาจากปากชาวบ้านก็เริ่มหนาหูจนทำให้นางรู้สึกอับอายขึ้นมาบ้าง และเวลานั้นก็ไม่มีใครหาเงินมาปรนเปรออีก นางก็เลยต้องหยุดเข้าบ่อนแล้วก็หันมาทำเป็นหิ้วปิ่นโตเข้าวัดหมายจะประกาศให้ชาวบ้านร้านถิ่นได้รับรู้ว่าได้สำนึกผิดชอบชั่วดีแล้ว แต่ว่าเวรกรรมยังคงมีจริงอย่างที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ และเวลานั้นกรรมก็เริ่มคืบคลานเข้ามาสนองนางตุ้ยแม่ใจร้ายก็บ้างแล้ว เริ่มตั้งแต่นางสาวตายเรียนหนังสือไม่จบเพราะห่อผ้าหนีตามผู้ชายคนหนึ่งไป เพราะว่าเธอกำลังตั้งท้อง ส่วนนายต้นลูกชายคนโตวันดีคืนดีก็พาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในบ้าน บอกกับนางตุ้ยว่าเป็นเมีย แล้วเขาก็ได้ลาออกจากโรงเรียนแล้วเนื่องจากเมียก็กำลังท้องสามเดือนแล้วเหมือนกัน แล้วที่ร้ายไปกว่านั้น ทั้งสองคนก็ช่วยกันบังคับขู่เข็นให้นางตุ้ยเนี่ยขายบ้านโดยบอกว่าต้องการเงินเพื่อเอาไปตั้งครอบครัวของตัวเอง ซึ่งนางตุ้ยก็ไม่กล้าขัดขืนยอมขายบ้านให้แต่โดยดีจากนั้นก็หลบหน้าหลบตาหายไปเพราะความอับอายโดยไม่มีใครทราบข่าวคราวเหมือนกัน ครั้นเวลาล่วงมาสองปี วันหนึ่งมีข่าวออกมาตามสื่อโทรทัศน์หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่าตำรวจได้กวาดล้างแก๊งค้ายาบ้าได้สำเร็จจับได้ทั้งผู้บงการและผู้ค้า จากภาพที่ปรากฏหราอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์หนึ่งในจำนวนห้าหกคนนั้นก็คือนายต้นลูกชายคนโตของนางตุ้ยนั่นเอง ด้วยข่าวการถูกจับของนายต้นนั่นเองก็เป็นเหตุให้ชาวบ้านที่รู้จักพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างเอิกเกริกจนลุกลามไปจนกระทั่งถึงนางสาวต่ายด้วย โดยมีประเด็นว่าเธอเลิกกับสามีไปแล้วและเวลานั้นก็ได้ไปทำงานเป็นสาวบริการอยู่ในสถานบันเทิงมืดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากนั้นไม่นานอยู่ๆวันหนึ่งนางตุ้ยก็ปรากฏร่างขึ้นที่วัดแห่งนี้โดยมาในลักษณะของหญิงวิกลจริตเที่ยวเดินเก็บใบไม้เอามาทำถือทำเหมือนเล่นไพ่ส่วนปากก็พร่ำเรื่อยเปื่อยซึ่งบางทีก็มีคำหยาบคายปะปนออกมาในคำเพ้อเหล่านั้น และในวันเดียวกันนั่นเองภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งได้เห็นนางเข้าเดินเข้าไปหาด้วยบุคลิกอันสำรวมงดงามน่าเลื่อมใสศรัทธาเพียงแต่ใบหน้านั้นไม่อาจจะกลบเกลื่อนความสลดหดหู่ดวงตาที่เรื่อฉ่ำไปด้วยน้ำตาท่านคือพระเต้ยผู้ที่ไกลๆต่างเข้าใจว่าเป็นกระเทยความจริงแล้วท่านมีจิตใจเป็นผู้ชายเต็มร้อยเพียงแต่ถูกอบรมเลี้ยงดูจนอ่อนแอนอ่อนช้อยมาตั้งแต่เล็กจึงติดเป็นบุคลิกไปเท่านั้นเอง ในวันนั้นพระเต้ยได้ไหว้วานชายคนหนึ่งที่ท่านรู้จักให้ช่วยพานางตุ้ยน่ะไปส่งที่โรงพยาบาลประสาทพร้อมกับมอบเงินให้ห้าพันบาทเป็นค่ารักษา ก่อนที่ตัวท่านเองจะตัดสินใจอำลาจากวัดนี้มุ่งหน้าไปจำพรรษาที่วัดป่าแห่งหนึ่งแถวภาคอีสาน จนถึงวันนี้ผ่านมาก็หลายปีแล้วพระเต้ยได้ปล่อยวางจากโลกีออกธุดงค์ไปตามป่าเขา เพื่อแสวงหาความวิเวกด้วยหมายจะได้พบทางที่พ้นทุกข์ที่จีรัง ส่วนนางตุ้ยหลังจากถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลประสาทได้ไม่นาน นางก็หนีกลับมาอยู่ที่วัดอีก โดยที่โรควิกลจริตไม่ได้ทุเลาลงเลยแม้แต่น้อยครับขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ